สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับผม มาพบกับแนวทางหวยฮานอยครับผม หวยฮานอยประจำวันประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสอง ปีหกเจ็ดนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่ฮานอยครับผม เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี มาเริ่มจากฮานอยเฉพาะกิจกันก่อนนะครับผม หวยฮานอยเฉพาะกิจงวดนี้ให้ ให้หกกับเจ็ดนะครับผม จอหกนะครับหกสี่ หกเก้าหกแปด เจ็ดสี่เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดแปด กันไว้ด้วยนะครับผมก็จะมี ตัวกันนะครับผม หกห้าหกสามเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดสาม ตัวเน้นนะครับผมหกสี่หกเก้าหกแปดแล้วก็เจ็ดสี่ ตัวฟันนะครับก็จะเป็นเลขหกครับผม หวยฮานอยแรกฮานอย เฉพาะกิจนะครับจบลงไปแล้วครับผม ต่อไปก็จะเป็นพิเศษ พิเศษให้ศูนย์กับหกนะครับก็จะมีศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์เก้าครับผม หกแปดหกสามหกเก้านะครับ ตัวกันนะครับผมศูนย์ห้า หกห้า ศูนย์สองแล้วก็หกสองนะครับผม ตัวเน้นนะครับก็จะมี ตัวเน้นนะครับศูนย์แปด ศูนย์สาม หกแปดแล้วก็หกสามตัวฟันเป็นเลขหกครับผม นอยถัดไปนะครับเป็นฮานอยปกติ หวยฮานอยปกตินะครับผมหกกับเจ็ด ก็จะมีหกสี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่ง หกแปด เจ็ดแปด หกสองแล้วก็เจ็ดสองนะครับผม ตัวเน้นนะครับก็จะมีหกสี่ เจ็ดสี่ หก ศูนย์มา หกศูนย์แล้วก็หกหนึ่ง <coughs> ตัวฟันนะครับผมเป็นเลขหก นอยถัดไปนะครับ เด่นหกแล้วก็เด่นเจ็ดนะครับผม ก็จะมี ก็จะมีหกแปด หกเก้าครับผม หกสอง เจ็ดนะครับผมเจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสอง ตัวกันนะครับผมหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่ง ตัวเน้นนะครับผมหกแปดหกเก้าหกสองเจ็ดแปดเจ็ดเก้า ตัวฟันเป็นเลขหกนะครับผม แนวทางหวยฮานอย ก็ทั้งสี่นอยนะครับผม เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี แยกนอยให้อย่างชัดเจน ก็จบลงไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ